นี่ก็มาเรียนนศทครับผมดู ดูบรรยากาศข้างนอกดูดูดู
สวัสดีครับ นักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่สามสิบเอ็ดวันนี้เราจะมาเรียนในวิชาการติดต่อสื่อสาร
เป็นไงบ้างรถ
บิดสวิตช์ไปที่ตำแหน่ง
เป็นไงบ้างครับ การเรียนวันนี้ อ่านี่เราก็ตั้งใจดูนะดูสิ ไม่ได้เข้าภาคสนามก็สอบ สอบออนไลน์ประมาณนี้เออ
อุปกรณ์ทุกอย่างที่ครู ได้สอนได้บอกล้วนเป็นข้อสอบและคำตอบอยู่ในตัว
อะไรครับเนี่ยอ๋อเดี๋ยวพักอีกประมาณสิบนาที ใช่ปะเออน่าจะประมาณสิบนาทีละเออไปเจอกัน ก็นี่คือการเรียนของเรานะเออการเรียน เพื่อนๆตั้งใจฟังกันมากดู โอเค พักแล้วเว้ยสิบนาทีก็เดี๋ยวเจอกัน พักยัง พัก เออพักแล้ว เจอกัน สักสัก นี่ก็พักแล้วนะฮะเพื่อนๆดูสิ เป็นการเรียนที่แบบว่า สนุกสนานน็อต ได้ความรู้ไหมเราอะ
ได้ครับ ความรู้แน่นครับ
ได้นะ ความรู้แน่นใช่ไหม
ครับผม
เราก็จะไปซื้อน้ำกินกันเนาะ มันเหี้ยอะไร เลี้ยงน้ำมั้งดิ เลี้ยงน้ำอ่ะ
มึงเลี้ยงกูก่อนดิกูเลี้ยงให้
โอ้อะไรวะขี้เหนียวเพื่อนขี้เหนียว
โอเคกูเลี้ยงนะมึงจ่าย
ไม่เอา
กูเลี้ยงมึงจ่าย
โอเค ฮะ ดูดู นี่คือการเดินทางไปซื้อน้ำ หมอบให้หมอบไง พื้นอย่างนี้ก่อนนะโลกอีกอ่ะดูดิ ดูคนหล่อดูว่าคนหล่อ โคตรร้อนอ่ะดูดีวะเนี่ย อันนี้เราสอบออนไลน์ใช่ปะ
ครับผม
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
แต่เหมือนเรามานั่งนั่งเล่นกันเลยนะ พักสิบนาที แล้วเดี๋ยวเจอกัน
เออนั่งกินตรงนู้น นั่งกินตรงนู้นเนอะ
อันนี้ก็ซื้อ โค้กกินเฮ้ยเขาไม่ได้จ่ายเราลืมไปเขาไม่ได้จ่าย อร่อยอยู่นะ อือหือ ไม่รู้ว่าผมกินสองขวดกันนะ สงสัยมาแดกขวดไม่แดกน้ำกัน อันนี้อันนี้ได้กี่ข้อครับอันนี้ได้กี่ข้อ
ร้อยข้อ
อ่าร้อยข้อ
ใครจะได้ที่โหล
เอากายได้กี่ข้อ
แปดสิบสองข้อ
บ้ามันมีกี่ข้อสามสิบห้ายี่สิบห้าแปดสิบสองบ้านมึงดิ อันนี้อ่ะอันนี้อ่ะ อ่ะตอนนี้ก็เข้าเรียน คำศัพท์ออนไลน์ต่อนะฮะ พักแป๊บเดียวเอง เวลาสอบรอบต่อไป อะไรอยู่วะ อะไรวะ เออเดี๋ยวไปสอบต่อขอสอบก่อนนะเพื่อนๆเจอกัน
สี่ การขอใช้สวัสดิการของส่วนราชการ ห้า ทุนการศึกษา
ตั้งใจการสอบนะโอ้
หก การขอกองเกียรติยศ
ไปนั่งฟังแล้วก็สอบออนไลน์
เจ็ด คะแนนเพิ่มพิเศษกรณีสอบบรรจุ
เออดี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 
การสอบคัดเลือกทหารกองหนุนเข้ารับราชการ
ดูมันปวดหัววะดูมันเหมือนมันปวดมันปวดหัว
แปด การรับเงินช่วยเหลือกรณีเสียชีวิต พิการหรือทุพพลภาพ
ไหวปะ ไม่ไหว
เก้ามีสิทธิสมัครเป็นทหารอาสาเข้าทำหน้าที่ทหารเป็นการชั่วคราว
เออ
ข้อหนึ่งอย่าง
ไก่ปล่อยแล้วเว้ย
สิทธิ์ของกำลังพลสำรอง หนึ่งค่าตอบแทน ค่าเบี้ยเลี้ยงราชการ ห้าทุนการศึกษา หกการขอกองเกียรติยศ เจ็ดคะแนนเพิ่มพิเศษ แปดการรับเงินช่วยเหลือกรณีเสีย
นี้สอบเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆดู สอบได้น้อยมากก็คือไม่ได้กี่คะแนนไม่ได้กี่คะแนนบอกดิ
สิบคะแนน
บอกดิ สิบคะแนน
โอ้โหสิบคะแนน
ไม่มันเต็มยี่สิบไงรอบสองอ่ะ
อ๋ออ๋อโอเค
อ่ะบอกคะแนนตัวเองก่อนบอกคะแนนตัวเอง
ไม่เอาไม่เอาครับ
บอกคะแนนตัวเอง
คะแนนตัวเองมันดูมันมันรับมันรับไม่ได้เออคือมันรับไม่ได้ไม่ไหวโอเคไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เออ ให้คนดูเห็นดิ
ไม่เอา มาวิ่งไป ได้เวลาเข้าแถวแล้วได้เวลาปล่อยแล้ว เราก็จะกลับบ้านกัน
ไปเช็คชื่อก่อนนะ
ใช่